แวะมาพระธาตุพนมค่ะ คนเยอะมากที่จอดรถก็จะไม่มีเลยค่ะ มาดูบรรยากาศกันนะคะ
ชนินันท์ผ่องแผ้วพร้อมครอบครัวนนทบุรีอีก หนึ่งร้อยบาทนะก็ขอขอบพระคุณเชิญครับ เขียนชื่อเขียนนามสกุลจังหวัดจำนวนเงิน เราทำบุญกับพระธาตุอ้าวคุณแม่เขียนได้ไหม หลวงพ่อทองแสนครับพระพุทธมงคลพระอุโบสถ ขออนุโมทนาเลยพี่น้องจากนครพนมลูกพระธาตุ
ได้ดอกไม้ธูปเทียนก่อนเข้าพระธาตุแล้วค่ะ วนครบสามรอบแล้วก็ มากราบไหว้พระธาตุตรงนี้นะคะ คนเยอะมากค่ะ และอีกจุดจุดหนึ่งของวัดนะคะ ก็จะมีบริเวณที่ให้กราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณโนด้วยค่ะ เออ ผู้คนเยอะแยะมากมายเลยค่ะ